มาที่รายการสนุกสนุก Talk to You สัปดาห์นี้ได้แขกรับเชิญสุดน่ารัก แคปฮูปหรือกัปตันฮูพ ปาฏลีจากวงไอดอล BNK48 ที่จะมาแชร์เรื่องราวที่หลายคนไม่เคยรู้ และชีวิตส่วนตัวส่วนตัวของฮูปผ่านการสัมภาษณ์แบบกันเองของยูโร ยศวรรธน์ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ยูโรได้เจอกับฮูปก็จะเกรงๆนิดหน่อย แต่เคมีความน่ารักบอกเลยว่ามาเต็ม และครั้งนี้เธอยังมาพร้อมซิงเกิลใหม่ Rumor รับชมได้แล้วทาง YouTube และ Facebook Ch7HD ค่ะ
วันนี้นะฮะ Talk to You ก็ได้ แขกรับเชิญสุดเท่ น้องฮุบแห่ง BNK48 นะฮะ ขอบคุณมาก ๆ แล้วก็ดีใจมาก ๆ เลยที่ให้เกียรติรายการ ของผมครับผม
จริงๆ หนูก็ไม่ค่อยได้ไปแชร์ที่ไหนเหมือนกันค่ะ เรื่องแบบว่าประสบการณ์หรือว่าแบบ detail ขนาดนี้ค่ะ ก็รอมาดูได้นะคะ สนุกมากค่ะวันนี้ น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็แบบว่าคุยแบบเป็นกันเองมากๆค่ะทำให้หนูรู้สึกแบบไม่เกร็งค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ Talk to You วันนี้ก็ได้แขกรับเชิญสุดพิเศษจริง ๆ นะครับ ก็คือน้องฮุบแห่ง BNK48 ครับ ไว้พบกันครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ